สวัสดีครับสวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ใน Channel TCityzens ทุกๆท่านนะครับ มาวันนี้มาอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกัน ประจำวันที่ ยี่สิบสอง เดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้วันศุกร์สุขสันต์กันอีกแล้วนะครับ พรุ่งนี้มีบอลดูนะพรีเมียร์ลีกเราออกไปเยือนไบรตันนะวันเสาร์เหมือนเดิม ก็อย่าลืมติดตามเชียร์ทีมรักของเรากันนะครับ ส่วนวันนี้มาอัปเดตข่าวสารกันมีเรื่องราวเกี่ยวกับตลาดนักเตะนะฮะเป็นดีลกองหน้าสองคนเลยทั้งคาลเวิร์ต-เลวินนะแล้วก็เออร์ลิงบอฮาแลนด์มาอัปเดตกัน แล้วก็ยังมีเรื่องนักเตะเราอย่างมาเรสติดทีมยอดเยี่ยมของทาง WhoScored แล้วก็มีความคิดเห็นจากอารันเชียเรอร์นะกูรูบอกว่าถ้าเลือกเล่นได้จะเลือกเล่นให้แมนซีไม่ก็หงแดงลิเวอร์พูลแล้วก็ยังมีเรื่องของลีรอยซาเน่ด้วยบอกว่าได้วิชามาจากเป๊ปเนี่ยดีมากเลยจนใช้ได้จนถึงทุกวันนี้เลยนะครับอันนี้เป็นประเด็นคร่าวๆทั้งหมดที่ผมจะนำมาอัปเดตข่าวสารให้กับแฟนๆได้รับฟังกันในวันนี้นะครับก่อนอื่นก่อนจะไปฟังคลิปฟังข่าวกันนั้นอย่าลืมกด Like กด share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับตะได้รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกันครับครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้านะครับแล้วก็หัวค่ำวันนี้นะอาจจะไม่หัวค่ำมากสัก สองสาม ทุ่มนะมาไลฟ์เจอเจอกันได้ preview ก่อนเกมนะครับใน channel นี้ได้เลยนะก่อนที่เราจะเจอกับไบรตันในวันพรุ่งนี้วันนี้ก็มา preview กันก่อนนะช่วงค่ำๆนะครับตอนนี้ไปอัปเดตข่าวสารกันก่อนเลยดีกว่าไปเริ่มกันที่ข่าวแรกนะเป็นความเคลื่อนไหวย้ำกันอีกสักหนึ่งรอบนะฮะก็วันพรุ่งนี้นะจะเป็นโปรแกรมพรีเมียร์ลีกของเรานะครับก็เป็นแมนซิตี้ออกไปเยือนไบรตันนะครับก็เป็นทีมอันดับสี่นะเราเป็นอันดับสามตามตารางคะแนนเรียลไทม์ตอนนี้เลยนะฮะก็เป็นเกมเยือนอีกหนึ่งเกมที่น่าจะหนักหนาอยู่นะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตารางเวลาที่แข่งขันก็น่าจะตามนี้เลยนะครับห้าทุ่มครึ่งนะฮะตามเวลาประเทศไทยนะครับก็ติดตามรับชมกันได้อาจจะเป็นคู่ดึกสักหน่อยแต่ว่าเตะวันเสาร์นะวันอาทิตย์ก็ยังเป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งก็น่าจะรับชมกันได้ไม่มีปัญหานะครับน่าจะเดือดน่าดูนะเกมนี้ข่าวต่อมานะฮะเป็นเรื่องของริยาดมาเรสที่เรียกได้ว่าติดทีมยอดเยี่ยมนะครับของแชมเปี้ยนส์ลีกนะตามเว็บไซต์ WhoScored นั่นเองเป็นเว็บไซต์ WhoScored ที่จัดออกมานะครับก็นี่เลยเป็นมาเรสคนเดียวด้วยนะที่ติดทีมยอดเยี่ยมของ WhoScored ใน Team of the Week นะฮะในสัปดาห์วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบนะที่มีเกมแชมเปี้ยนส์ลีกเตะกันนะก็มีสโมสรอื่นอย่างเชลซีมีจอร์จินโญ่นะฮะติดมาหนึ่งคนแล้วก็ส่วนมากจะเป็นเรอัลมาดริดนะฮะที่ติดมามีเวนิซิอุสจูเนียร์มีเบนเซม่ามีคุกตัว นะก็คละคละกันไปหลายๆทีม นะครับแต่ก็ยินดีกับมาเรสด้วยครับโชว์ผลงานได้ดีนะยิงสองประตูในเกมกับคลับบรูซจนติดทีมยอดเยี่ยมของฮูสกอร์ก็ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆมาเรสขอให้อ่า keep form แบบนี้มาเตะกับไบรตันนะในสุดสัปดาห์นี้ด้วยนะครับไปกันที่ข่าวจริงจังเลยนะฮะเป็นเรื่องของทางกองหน้าอย่างโดมินิก คาลเวิร์ต-เลวินนะฮะเป็นกองหน้าทีมชาติอังกฤษจากทางท็อฟฟี่สีน้ำเงินหรือเอเวอร์ตันนะฮะโดยสำนักข่าวที่ได้ ตีข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือทางเทเลกราฟของอังกฤษนะบอกว่าแมนซิตี้นั้นเป็นหนึ่งในห้าสโมสรนะที่สนใจในตัวคาลเวิร์ต-เลวินนะครับนักเตะรายนี้เนี่ยทำผลงานได้ดีจนเจ้าตัวนั้นมีโอกาสได้ติดทีมชาติอังกฤษไปถึงสิบเอ็ดนัดแล้วแล้วก็นักเตะวัยยี่สิบสี่ปีรายนี้นะครับล่าสุดเขาก็เพิ่งได้รับอาการบาดเจ็บน่าจะหนักเลยแหละเพราะว่าพักมานานแล้วนะครับแล้วก็ เจ้าตัวเองเนี่ยยังไม่หายดีด้วยนะฮะแต่ว่าก็เป็นที่คาดการณ์กันว่าน่าจะใช้เวลาอีกสักสองสัปดาห์นะฮะรายงานล่าสุดที่ได้รับมาสองสัปดาห์หลังจากนี้ก็น่าจะเริ่มกลับมาเรียกความฟิตกับสโมสรได้แล้วสำหรับโดมินิก คาลเวิร์ต-เลวินแล้วก็สื่ออย่างเทเลกราฟนั้นเขาได้ตีข่าวบอกว่าเอ่อตั้งแต่เจ้าตัวเนี่ยย้ายมาร่วมทีมท็อฟฟี่สีน้ำเงินหรือเอเวอร์ตันตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบห้า เลวินนั้นทำประตูให้เอเวอร์ตันไปแล้วห้าสิบหกประตูกับอีกสิบหกแอสซิสต์แล้วก็ทางสื่อนี้เนี่ยได้บอกว่าเขาคงจะ ใกล้หมดเวลากับสโมสรเอเวอร์ตันแล้วเนื่องจากมีหลายทีมนะฮะได้ให้ความสนใจในกองหน้ารายนี้แล้วก็แมนซิตี้นั้นเป็นหนึ่งในสโมสรที่ได้ให้ความสนใจแล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามีทางนิวคาสเซิลด้วยนะที่ได้รับการเทคโอเวอร์มาจากกลุ่มทุนใหม่นะจากซาอุก็ได้วางคาลเวิร์ต-เลวินเป็นกองหน้าที่จะเสริมทัพเนื่องจากอยากจะทำโปรเจกต์ใหม่กับสโมสรแล้วก็วางคาลเวิร์ต-เลวินเอาไว้เป็นกองหน้าตัวหลักเลยที่อยากจะเสริมทัพเข้ามานะครับแต่อย่างไรก็ตามการรายงานยังระบุว่าแมนซิตี้แล้วก็แมนยูไนเต็ดนั้นยัง จับตามองนะฮะกองหน้ารายนี้รวมไปถึงมีอาร์เซนอลแล้วก็ทีมนิรนามในลีกบุนเดสลีกาเยอรมันเนี่ยได้คอยจับตามองคาลเวิร์ต-เลวินอย่างใกล้ชิดอยู่ด้วย นะฮะซิตี้เนี่ยกำลังต้องการกองหน้าตัวเป้าหลังจากที่เรื่องของการไล่ล่าตามหาแฮร์รี่เคนนั้นประสบผลล้มเหลวไปนะในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาอย่างที่ทราบกันซึ่งตัวคาลเวิร์ต-เลวินเองเนี่ยสื่อได้ชี้ว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาอยากจะหาความท้าทายใหม่แล้วเนื่องจากเขาอยากจะเล่นในฟุตบอลยุโรปอย่าง ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะฮะเลยเป็นที่มาว่าถ้าหากว่าในซัมเมอร์หน้ามีการซื้อขายกันเกิดขึ้นนะมีการให้ความสนใจคาลเวิร์ต-เลวินจริงๆจากแมนซิตี้นั่นก็อาจจะเป็นทางออกหนึ่งก็ได้สำหรับเลวินที่แบบว่าอยากหาความท้าทายใหม่ในการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะโดยการย้ายมาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้หรือสโมสรอื่นๆที่ได้เล่นยูฟ่าเช่นเดียวกันที่มีข่าวว่าสนใจเลวินเช่นเดียวกัน นะแต่ว่าซิตี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับก็ลองรับฟังเอาไว้นะฮะสื่อเขาเป็นสื่อที่น่าเชื่อถือนะครับของทางอังกฤษด้วยอย่างเทเลกราฟ นะครับถ้ามองตามหลักคาลเวิร์ต-เลวินถามว่าเก่งไหมสำหรับสายตาผมอะผมก็มองว่าเขาเก่งนะครับแล้วก็สามารถเอามาทดแทนในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าเนี่ยของซิตี้เนี่ยได้เลยนะฮะอาจจะ เรียกว่าซื้อมาเนี่ยอาจจะยังต้องปรับตัวบ้างแหละแต่ว่าผมว่าเขาเป็นคนมีของนะแล้วก็เรื่องลูกกาอากาศอะไรพวกนี้ทำได้ดีนะครับก็ ต้องรอติดตามกันไปเรื่อยๆนะฮะว่าจะ จริงจังมากน้อยแค่ไหนกับคาลเวิร์ต-เลวินนะเพราะว่าก็มีเป้าหมายอื่นด้วยที่สำคัญอย่างเช่นเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์แล้วก็ดูซานวลาโฮวิชนะครับก็เก็บเอาไว้พิจารณาแล้วกันนะสำหรับแฟนๆซิตี้ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับถ้าแฟนๆซิตี้ได้รับฟังข่าวนี้ไปรู้สึกยังไงเกี่ยวกับคาลเวิร์ต-เลวินคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนะครับนะส่วนตัวผมก็ว่าน่าสนใจดี นะครับแต่ว่าขอให้หายเจ็บก่อนละกัน นะเพราะว่าเจ็บรอบนี้ล่าสุดของเจ้าตัวนี้ก็หนักอยู่เอาการนะเจ็บนานมากๆเลย นะฮะไปกันที่ข่าวต่อมาเป็นเรื่องของทางเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์นะเป็นสื่อที่ตีข่าวออกมาเนี่ยเป็นสื่อใหญ่ด้วยอย่าง อี เอส พี เอ็น นะครับรายงานว่า เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์นั้นมีค่าฉีกสัญญานะฮะในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้าเนี่ย ที่ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรนะแต่รายงานล่าสุดนะครับไอ้ค่าฉีกสัญญาตรงนั้นเนี่ยมันคงไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่ว่าค่ามูลค่าโดยรวมเนี่ยมันคงจะสูงมากกว่า เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรอย่างแน่นอนเนื่องจากทีมที่ต้องการจะเซ็นสัญญากับเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์บอกเลยว่าต้องยอมเสียค่าธรรมเนียมนายหน้าให้กับเอเย่นอย่างมิโนไลโอล่าเนี่ยบอกเลยว่าหนักอย่างแน่นอนมันทำให้พอรวมกับค่าตัวแล้ว เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรค่าฉีกสัญญาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเงินมูลค่า เกือบเกือบหนึ่งร้อยล้านยูโรเลยก็ว่าได้นะฮะแล้วก็อีกหนึ่งข้อสำคัญก็คือ ทาง อี เอส พี เอ็น เขาได้ตีข่าวบอกว่าสโมสรที่สนใจนะฮะจะเซ็นสัญญากับเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ในช่วงตลาดซัมเมอร์เนี่ยเตรียมควักเงินจ่ายค่าเหนื่อยที่แสนสูงและก็แสนแพงได้เลยเนื่องจากผู้เล่นนั้นคาดหวังว่าจะได้รับรายได้นะฮะต่อสัปดาห์เนี่ยเป็นเงินมากกว่า ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์และสโมสรที่อยู่ในข่ายสนใจนักเตะรายนี้เนี่ยก็มีทั้งแมนซิตี้เชลซีนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็เรอัลมาดริดนะล้วนอยู่ในการแข่งขันเพื่อเซ็นสัญญากับกองหน้ารายนี้ทั้งสิ้น ครับก็ใครอยากได้ก็ลองพิจารณาตัวเลขกันเอาดูฮะซิตี้บอร์ดซิตี้ผมว่าก็ต้องคิดหนักอยู่นะทั้งค่าฉีกสัญญาค่านายหน้าค่าเหนื่อย นะฮะโอ้โหสูงเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน นะครับถึงจะรวยแค่ไหนแต่ก็ต้องคิดดีๆนะถ้ามันแพงไปผมว่า กองหน้ารายอื่นเก่งๆก็ยังมีพอที่จะให้ไปโฟกัสนะฮะทั้งเลวินที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ทั้งวาลาโฮวิชทั้งดาวินนูเนส นะฮะก็หรือว่าจะเป็นอเล็กซานเดอร์อีซักนะฮะที่ก็มีข่าวอัปเดตไปในช่วงสัปดาห์นี้เหมือนกันก็ลองพิจารณาดูครับสุดท้ายแล้วก็อยู่ที่บอร์ดบริหารนะครับว่าจะพิจารณาเลือกซื้อใคร ข่าวต่อมานะฮะก็แอบแอบเกี่ยวกับกองหน้าเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ได้เกี่ยวโดยตรงนะฮะแต่เป็นเรื่องของ สื่อในโปรตุเกสเนี่ยนะฮะอย่างทางเว็บโอโจโก้นะฮะเป็นเว็บไซต์สื่อในประเทศโปรตุเกสบอกว่าแมนซิตี้นั้นส่งสเกลไปดูฟอร์มนักเตะเบนฟิก้านะในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดล่าสุดที่เบนฟิก้าเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็พ่ายแพ้ไป นะตามการรายงานเนี่ยจากโปรตุเกสบอกว่าแมนซิตี้นั้นส่งแมวมองนะครับไปที่สนามของเบนฟิก้าในรอบแบ่งกลุ่มที่เบนฟิก้าเจอกับบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็คาดว่าคงจะมาดูฟอร์มนักเตะเป้าหมายที่เคยมาดูในเกมก่อนหน้านี้นะที่เบนฟิก้านั้นชนะบาร์เซโลนาได้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นเดียวกัน นะครับซึ่งนักเตะคนนั้นเนี่ยก็เป็นกองหน้าเหมือนกันนั่นคือทางดาวินนูเนสนะฮะก็น่าจะเป็นเช่นนั้นนะฮะในเรื่องของส่งแมวมองไปดูกองหน้าหรือว่าอาจจะแอบแอบเลแบ็กซ้ายด้วยนะในกรณีของทางกริมันโดที่ก็มีข่าวกับเราก่อนหน้านี้เช่นเดียวกันในเรื่องของแบ็กซ้ายอาจจะดูสองคนเลยทั้งแบ็กซ้ายแล้วก็กองหน้า นะฮะก็เป็นการรายงานมาจากสื่อทางโปรตุเกสนะ แต่ว่าพักหลังๆมาผมก็ได้ข่าวมาว่าสื่อโปรตุเกสเนี่ยบางทีก็แอบจะฟังต้องฟังหูไว้หูเหมือนกันนะครับบางทีก็แอบเต้าข่าวเล็กๆนะฮะ <laughs> ในในช่วงนี้นะครับ ข่าวต่อมานะครับเป็นความคิดเห็นของทางอารันเชียเลอร์นะฮะกูรูแล้วก็อดีตนักเตะของทางทีมชาติอังกฤษถ้าหากว่าเขามีโอกาสได้เลือกสโมสรลงเล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาจะเลือกเล่นให้กับสโมสรไหนโดยเขาได้กล่าวว่าถ้าหากผมลงเล่นให้กับพรีเมียร์ลีกในตอนนี้ได้เนี่ยนะผมจะเลือกลงเล่นให้กับสโมสรแมนซิตี้หรือไม่ก็ลิเวอร์พูลด้วยจำนวนโอกาสที่พวกเขาสร้างสรรค์ให้กองหน้ายิงประตูได้โดยเฉลี่ยถ้าหากเล่นให้กับสองสโมสรนี้เนี่ยน่าจะยิงได้ราวๆยี่สิบประตูต่อฤดูกาลนะครับแต่ว่าถ้าหากเล่นให้แมนซิตี้จริงๆเนี่ยผมคิดว่าถ้าเป็นกองหน้าที่เก่งมากๆเนี่ยน่าจะยิงได้สี่สิบหรือสี่สิบห้าประตูนะครับอลันเชลเลอร์กล่าวกับสื่ออย่างแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวนะบ่งบอกว่าโอ้โหถ้าเป็นกองหน้าเก่งๆเนี่ยอยู่กับแมนซิเนี่ยยิงได้ สี่สิบถึงสี่สิบห้า แสดงว่า ทีมทีมของเราเนี่ยนะฮะสร้างสรรค์โอกาสให้กับแนวรุกเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยนะในความคิดของอลันเชียเลอร์แล้วก็น่าจะตรงตามสายตาของแฟนบอลทั่วโลกแหละครับว่าซิตี้ของเรานั้นเป็นทีมที่สร้างสรรค์โอกาสได้แบบสุดยอดมากๆตอนนี้ขาดแค่ตัวจบเท่านั้นนะฮะก็ต้องรอดูว่าใครจะมาเป็นตัวจบนะฮะธรรมชาติในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมต่อไปนะครับมาปิดท้ายเรื่องสุดท้ายกันที่เรื่องของทางรีรอยซาเน่นะฮะบอกว่า เขาเนี่ยได้รับวิชามาจากเป๊ปนะตั้งแต่อยู่ที่แมนซิตี้จนปัจจุบันเนี่ยก็ยังใช้วิชาเหล่านั้นได้ นะครับรีรอยซาเน่กล่าวกับสื่อในเยอรมันอย่างทีออนไลน์บอกว่าครั้งหนึ่งตอนที่ผมยังอยู่ที่แมนซิตี้โค้ชได้สอนบทเรียนกับผมเนี่ยมากมายเลยผมยังคงได้รับประโยชน์ของมันเนี่ยจนถึงกระทั่งทุกวันนี้ เป๊ปได้ติดตั้งโปรแกรมใหม่ให้ผมเนี่ยมันลึกลงไปในระดับแท็กติกมันเกี่ยวกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะฮะทุกการเคลื่อนไหวทุกพื้นที่สามารถใช้งานได้อย่างสมบูรณ์แบบ นะครับก็เรียกว่า ได้วิชาจากเป๊ปมานะฮะทำให้ตัวเองนั้นเป็นยอดนักเตะจนถึงทุกวันนี้ไปเล่นกับทางบาเยิร์นมิวนิกก็ยังสานต่อฟอร์มที่ดีนะแล้วก็ผลิตผลงานในบาเยิร์นมิวนิกได้ดีเยี่ยมนี่เป็นความคิดเห็นหนึ่งนะของนักเตะคนหนึ่งที่เคยทำงานร่วมกับเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับว่าเขาได้รับประโยชน์จากโค้ชคนนี้เนี่ยมากแค่ไหน นะครับวันนี้ก็เป็นข่าวทั้งหมดที่ผมนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆซิตี้ได้รับฟังกันในวันนี้หวังว่าจะชื่นชอบกันนะครับและช่วงหัวค่ำช่วงค่ำๆมาพบกันในไลฟ์รีวิวก่อนเกมที่แมนซิตี้จะ ไปเยือนไบรตันนะครับในวันพรุ่งนี้นะช่วงค่ำๆประมาณสัก สองสาม ทุ่มก็มาเจอกันแต่ตอนนี้หมดเวลาของตะแล้วในการอัปเดตข่าวสารใน Channel TCityzens ตะต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย